ในวันนี้ที่บีตัดสินใจออกมาทำคลิปต่างๆเนี่ยจุดกำเนิดนะคะเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วนะคะที่บีได้อ่านหนังสือของโรเบิร์ตคิโยซากินะคะในซีรีส์พ่อรวยสอนลูก ซึ่งในท้ายเล่มเขาได้บอกเอาไว้ว่า ให้คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าคุณอยากจะมีชีวิตแบบไหน อยากจะมีความสำเร็จที่หน้าตาเป็นยังไง แล้วในวันนั้นน่ะบีก็ได้เขียนลงไปในกระดาษบีอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนะคะให้ได้มีความสุขกับชีวิต แต่ในวันนั้นเรารู้เลยว่าคนส่วนมากแล้วอ่ะเขาจะฟังคนที่ ต้องมีอะไรบางอย่างให้เขาเชื่อถือให้เขาศรัทธาค่ะ บีก็เลยต้องตั้งเป้าหมายต่อมาว่า แล้วตัวเราเป้าหมายสำหรับตัวเราเนี่ยคือเราจะต้อง อยากที่จะมีอิสรภาพทางด้านการเงิน อยากที่จะมีเวลาที่จะทำอะไรก็ได้ มีเงินที่จะไม่ต้องแคร์เรื่องว่าจะต้องมาหารายได้ หรืออะไรอย่างนี้อีกแล้ว และรายได้ที่ได้จะต้องเป็น passive income หรือว่าเป็นรายได้ที่ไม่ต้องมาจากการทำงาน เพราะฉะนั้นบีก็เลือกการทำธุรกิจบ้านเช่านะคะเพราะว่าการเก็บกินบ้านเช่าเนี่ย สำหรับบ้านรายปีเนี่ยการดูแลจะค่อนข้างน้อยมากๆเลย ก็ไม่ต้องไปยุ่งยากกับมันบีก็เลือกตัดสินใจที่จะทำธุรกิจบ้านเช่า แล้วก็ตั้งเป้าเลยค่ะว่า แต่ละปีเนี่ยนะบีจะเริ่มเก็บสะสมบ้าน ให้ได้ปีละหลัง จนบีมี passive income เดือนละ 100,000 บาทจากการทำบ้านเช่า เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่า จากวันที่บีเริ่มเขียนเป้าหมายนั้นนะคะ 10 ปีที่แล้วบีใช้เวลาในการศึกษาเกี่ยวกับการทำอสังหาริมทรัพย์นะคะอยู่ 3 ปี แล้วหลังจากนั้นบีก็ทยอยเก็บบ้านปีละหลัง ปีละหลัง ปีละหลัง โดยที่เอาจริงๆเลยนะ ไอกระดาษใบที่ตั้งเป้าหมายนั้นอะ มันหายไปแล้ว มันไม่อยู่แล้วนะคะ แต่เป้าหมายที่เราเขียนลงไปแล้วในกระดาษแผ่นเดียวแผ่นนั้นที่มันเปลี่ยนชีวิตของบีเลยเนี่ย มันกลับส่งผลอยู่ภายใต้จิตสำนึกของเรา ให้เราทำตามสิ่งที่เราตั้งใจมุ่งมั่น แล้วเขียนมันลงไปในกระดาษวันนั้น โดยที่ในวันแรกที่บีเขียนเนี่ยยังไม่มีความรู้เรื่องอสังหาริมทรัพย์เลยนะคะ ยังไม่มีแม้แต่เครดิตที่จะ ไปกู้เงินธนาคารมาซื้อบ้าน ยังไม่มีเลยด้วยซ้ำนะคะ ตอนนั้นไม่ได้ทำงานด้วยนะ แต่ขอแค่เราตั้งเป้าหมายอะค่ะ ขอแค่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราอยากจะมีชีวิตแบบไหน คำว่าประสบความสำเร็จหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะได้อะมันมีหน้าตาเป็นยังไง สุดท้ายพลังของหัวสมองเราเนี่ยค่ะ มันจะไปจัดการทุกสิ่งอย่างให้เราหมดเลย วันนั้นแหละค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่เปลี่ยนไปจนถึงวันนี้มีบ้านเช่านะคะก็ประมาณ10กว่าล้านมูลค่าของทรัพย์สินนะแล้วก็เป็น passive income จากบ้านเช่าเนี่ยก็ประมาณเกินแสนนะคะ ซึ่งในวันแรกอะที่เราตั้งเป้าอะมันยังไม่มีอะไรแล้วก็ไม่เป็นรูปเป็นร่างนะตอนนั้นยังไม่มีบ้านของตัวเองเลยนะแต่สิ่งที่เราทำคือเรากล้าฝันอะกล้าคิดกล้าที่จะเลือกว่าชีวิตเราต้องการอะไร กล้าที่จะบอกกับตัวเองว่า อนุญาตอะให้ เปิดเลยว่าอยากจะมีชีวิตยังไงเขียนลงมาเลย บอกมาเลยบอกใส่หัวสมองมาเลยว่าเธออยากจะมีชีวิตแบบไหนเธอสั่งมาได้เลย ในวันนั้นเนี่ยคือรู้สึกว่ามันกล้าที่จะไม่ได้จำกัดตัวเองอยู่แค่ว่า อยากจะมี เอ้ยแต่เรายังไม่มีความรู้เลยอะเราจะทำได้เหรอ อยากจะเป็นเอ้ย แต่ว่า แล้วมันจะทำได้เหรอมันจะใช่เราเหรอคือวันนั้นไม่ได้คิดแบบนี้เลยค่ะก็บอกเขียนลงไปเลยอยากมีอะไรเขียนอะเขียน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  เวลาบีเป็นคนที่พออ่านหนังสืออะไรแล้ว มีแบบฝึกหัดท้ายบทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บีจะเขียนทำทันทีเลยบางทีหลังๆมันก็เขียนใส่ในหนังสือนั้นไปเลยแม้แต่ว่าเขาจะไม่ได้เว้นที่ให้เราเขียนนะแต่ว่าบีจะเขียนเลยเพราะว่าอะไรพออ่านเลยไปแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้กลับมาทำแล้วค่ะ พออ่านเลยไปแล้วต่อให้เปิดมากลับมาทำอ่ะแต่ความเข้าใจในคำถามหรือความเข้าใจใน feeling ของการ direction ไปสู่คำตอบอ่ะมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะฉะนั้นพอเจอท้ายบทไหนที่แบบมีแบบฝึกหัดมีคำถามมีอะไรมีจะเขียนเข้าไปเลยตอบเข้าไปทำไปพร้อมกับหนังสือเลยและนั่นเป็นวันที่มันกลายเป็นจุดโฟกัสเป้าหมายของชีวิตบีไปเลยนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าในวันนั้นไม่ได้เขียนอ่ะมันจะมีวันไหนที่เราจะได้มาตั้งเป้าหมายหรือทำ vision ของชีวิตเราแบบนั้นไหมนะ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะพอจบคลิปปุ๊บ ให้คุณรีบเดินไปหยิบปากกาเลยนะหากระดาษนะคะเศษหรือว่ากระดาษสมุด
นะแล้วก็
A4 อะไรก็ได้อะแล้วคุณก็ค่อยนั่งลงตั้งไล่ดูไล่คำถามดูว่าชีวิตคุณจริงๆแล้วอะต้องการอะไรอยากจะมีชีวิตแบบไหนอยากจะมีการเงินแบบไหนอยากจะมีเวลาแบบไหนอยากจะมีครอบครัวแบบไหนอยากจะมีสุขภาพแบบไหน คือการตั้งเป้าหมายมันอาจจะไม่ใช่มองแค่ในมุมของการความสำเร็จในการทำงานหรือความสำเร็จในเรื่องการเงินเท่านั้นนะ เราสามารถที่จะตั้งเป้าหมายในเรื่องของสุขภาพครอบครัวความสัมพันธ์ การงานจิตวิญญาณ ต่างๆอะค่ะทุกอย่างอะสามารถตั้งเป้าได้หมดเลยแล้วก็ใช้วิธีนี้แหละเขียนลงไปเขียนลงไปเขียนลงไป เป้าหมายสำหรับตัวเอง เป้าหมายสำหรับครอบครัว เป้าหมายสำหรับสังคม เป้าหมายสำหรับการพัฒนาตัวเอง สิ่งพวกนี้คุณสามารถเขียนมันลงไปได้เลยว่าคุณมีเป้าหมายอยากจะมีชีวิตแบบไหน และเป้าหมายนั้น คุณก็เก็บมันไว้กับตัว คุณจะเปิดมันอ่านบ่อยๆเลยก็ยิ่งยิ่งดีเลยนะคะก็ได้เลยนะ แต่ว่าคุณก็ ไม่จำเป็นจะต้องไปเล่าให้ใครฟังก็ได้ เพราะบางทีคนบางคนนะคะความคิดของเขาอะ มันจะ ยังอยู่ในกรอบที่อยู่ภายใต้พื้นฐานของตรรกะ เวลาเราไปเล่าให้เขาฟังว่าเฮ้ยแกรู้ป่ะ ฉันไปฟังคลิปหนึ่งมาเว้ยเขาบอกว่าให้เขียนเป้าหมายไปเลยและฉันก็เลยเขียนไปวันนั้นฉันฟินมากฉันมีความสุขมากเลยฉันก็มีเป้าหมายแบบนี้นะ ส่วนมากเพื่อนหรือคนข้างรอบข้างที่เขาอยู่ในชีวิตของโลกตรรกะ ไม่ได้มีความคิดที่มัน เขาเรียกว่าความคิดของจินตนาการมากๆเนี่ย เขาก็จะบอกว่าเฮ้ย แล้วแกจะทำได้ไงตอนนี้แกเป็นแบบนี้พื้นฐานแกเป็นแบบนี้ชีวิตแกตอนนี้มันอยู่ระดับนี้แกยังไม่มีความรู้เลย แล้วสุดท้าย ถ้าคุณจิตไม่แข็งพออ่ะ คุณก็จะไปคิดว่าเออจริงของมันว่ะ แล้วที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ก็คือจบเลยนะคะ แต่ ถ้าคุณจิตแข็งพออันนั้นโอเคเพราะ once คือเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย ที่คุณเล่าเรื่องพวกนี้ให้ใครบางคนฟังแล้วเขาไม่เห็นด้วยเขาต่อต้าน ถ้าคุณจิตแข็ง คุณจะพูดแบบนี้ ตอนนี้ฉันเป็นยังไงฉันไม่สนใจแต่ฉันตั้งเป้าเอาไว้เว้ยว่าฉันจะเป็นแบบนี้ภายในเท่านี้ปีภายในระยะเวลาเท่านี้ อันนี้คือเป้าหมายแกเข้าใจปะ หรือ ถ้าขี้เกียจตอบ ก็ พูดแค่ว่าแล้วแต่แก แต่ฉันคิดแบบนี้ คือไม่จำเป็นจะต้องไปเถียงก็ได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นการเปลืองพลังงานมากแล้วสุดท้ายมันก็จะขุ่นหมองกันอยู่ทั้งคู่อ่ะ ให้คุณรีบเดินไปหยิบปากกาเลยนะแล้วก็เขียนลงไปในกระดาษ